เดี๋ยวเยอะอยู่ถึงบ้านสาม
มี แบบนี้สามถุง
จ้ะ
อันนี้กาฬสินธุ์สองเนาะเอาลองลุงเรียนลองแกะดู
ตัวละ
มัน อ่า เก็บปี เก็บเดือนอ่า
เก็บนี่ละ
เดือน
พฤษภา
พฤษภานี่เนาะทั่ว
จ้ะ เนี่ยหอก็กู้
ทั่วฤดูแล้งนี่เนาะ
ตากแดดไว้หอก็เก็บใส่ถุงไว้น่ะ
เออ ตากแดดแล้วเอาขึ้นไว้ทั้ง
ไอ้ทุกบ้าน
ทั้งบ้านเลยเด้ออืม
เจ้าเกลือใส่ให้มันติ
ของแมงแมงเอาเกียใส่มันค่อยอันแมงค่อยผสม
เดี๋ยวแกะ โอ้สมบูรณ์ดีอยู่ได้เลยเต็มดีอยู่แต่ว่า
แต่ยังว่ามันบ่เกี่ยวกันดอกกับบักทั่วลูกบ่ลูกให้มันตรงๆให้มันแก่ๆ
อืมแมนแมนแมนเต็ม เออ
มันค่อยกู้
ขอแต่ว่ามันแก่
อีกอย่างหนึ่งก็ดินเฮาสิดีน้ำเนาะค่ะ
จ้า
เพราะว่าดินแสดงว่าดินของแม่ดีน้ำพร้อม
โอ้ดินดีเลยนี่
โอ้ คุณภาพดีมากเลยค่ะ เต็มดีมากเลย สมบูรณ์มากเลย
เป็นเม็ดใหญ่
อันนี้มันนี่คือจัง
ป้าดมีหาเม็ด
ป้าโทษปานนั้นติ
เอาหาเม็ดเลยติ
หน่วยใหญ่ๆ
มันมันได้ซ้ำกันกับทางภาคทางภาคเหนือเลยเด้อค่ะนี่
ฉันสะอ่อน
จะว่าหาเม็ดพอ
เนาะ
หอก็มีคือว่ายายลีว่าล่ะ
ลุงเลยสี่เม็ดหรือเปล่า
ห้าเม็ดเม็ดหนึ่งตกลงนี่
มันหอก็พ่อ
อืมโอ้สมบูรณ์
ที่นี่
นั่นล่ะท่านสิบอกหัวหน้า
มากเลยนี่ดูสิ
นี่สามเพื่อน
เนี่ยดูสิ สมบูรณ์มากสมบูรณ์ไหมเมล็ดสมบูรณ์ดีไหม
สมบูรณ์ครับสมบูรณ์เนี่ยครับ
จ้ะ
โอ้
อันนี้ได้หาเม็ด
เออสมบูรณ์ดีมากเลย
เม็ดหนึ่งหลุดหลุดลงไป
ห้า
อืม
ห้าหรือสี่
อ่า
ห้า
เพิ่นให้เอาไปเฮ็ดของอันนั้นตัว
นั่นโอ้ยบ่น่า
โอ้
ห้าเม็ด
แก่เลย
โอ้ปุ่นน่ะ
ใส่บุละเฮียลงใส่บุละ
โอ้สมบูรณ์มากเลยน่ะ อันอันอยู่ไฮนามันบ่ค่ะ
จ้ะอยู่ให้นะ
โอ้งามแม่สมบูรณ์ดีอีหลี
ท่านท่านสิบอกหัวหน้าชื่อ
แต่มีผู้คันมีผู้ต้องการนี่บอกสิบอกมาซื้ออยู่นี่ค่ะ
ชื่อไปชื่อไปปลูกอยู่
เพราะว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์เอาให้ไผก็บ่นี่เลยคุณภาพดีขนาดนี้
เอา หยิบไว้
ไปของสันสันได้หน่วยสองหน่วยแล้ว
อันนี้ อันนี้
น่ะห้าเม็ดน่ะ
นี่ในมันตกลงนี่
ของแม่ ของแม่กาญจนานะคะอยู่ที่อำเภอ
น้ำหาเอา
หลวงพ่อส้น
อันนี้นี่ยาวนี่จะ
สีชมพู
สั่งมาล้าง
เม็ดเลย
อ่า
หลวงพ่อส้นกันเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเก่า
อืม อันนี้มีเหลือมีอยู่สามสอบแมันบ่
เหลืออยู่สามศอก
สามสอบซ้ำกันนี่เนาะ
เพิ่นยิงบ่เข้าเด้หัวหน้า
สอบหนึ่ง
ฮะ
หลวงพ่อส้นน่ะเพิ่นยิงบ่เข้าเลย
สอบหนึ่งนี่จะโกกดว่าลุงเรียสอบนี่
นี่อีกหน่วยหนึ่ง
เดี๋ยวสั่งอ่ะบ่เกิน
เอาคือหู
ยี่สิบ
สิบกว่าโล
ว่าหา
สิบกว่าโลอ๋อ
ฮะ เอาก็รู้ตัวแม่
สิบกว่าโล
นี่หน่วยหนึ่ง
ก็เว้าสู่ฟังเพิ่นหันตาย
อืมเม็ด
ห้า
แล้ว
ยาวเลย
เม็ดนี่
เอาคือหูให้มึงดู
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เราเป็นพระแล้วก็ป่วย
สมบูรณ์มากเลย แกมีอยู่น่าจะสัก
ตามประเทศไทยแล้ว
สี่สิบโลบ่ได้บ่สี่สิบ
สาม
บ่เกินยี่
เหลืออีกสามสอบ
สาม
แกคัก
โอ้
สามสอบกับ
หลาย
สี่เมตรห้าเมตร
ประมาณสี่สิบห้าสิบโล
ประมาณห้าสิบโล
จังเลย
โอ้หันมันหาเม็ดนำตรงนี้
ห้าสิบโลดูสิสมบูรณ์มากเลย
บ่เกินยี่สิบโลลงกันกับแม่บ่หัวหน้าเออ
เอาไปเนี่ย
กระสอบเนี่ย
เนี่ยบ่เกินยี่สิบโล
เอามาลองเบิง
โอ้ยกะว่าบ่ กะว่าบ่ถึงหละ
อ่า บ่ถึงข้อดีบ่ดีบ่ดีบ่ถึง
โอ้แต่ว่าหาช่วยเกียดแกกับแห้งแล้ว
เอา
สิบสามโล
นั่นน่ะเสียบ่
สิบสามโล
มันเบา มัน
ยัง
โลเท่าไหร่
แก่
ยังยังอีกสองสามถุงสิ
นี่
โลละสิบ
สาม
ตามสองถุง
ขีด
สองถุงก็ตีว่าจัก
อันถุงมาเพื่อน้อยนั่นอีก
ยี่สิบห้าโลยี่สิบหกโล
ยี่สิบ อ่า
นั่น
สามสิบสามสิบสามสิบประมาณสี่สิบโลนี่แหละ
จ้ะ
สี่สิบห้าสิบโลบ่เกิน
ใบอัน
เดี๋ยวถ้า
รู้เลี้ยงบ่รู้เลี้ยงบ่
แล้วมีแต่ภาษาอังกฤษเดินมาแล้ว
หมาลูกชายที่แม่นความ
อ่าถ้า ถ้าใครสนใจให้โทรหาแม่เนาะ
หัวหน้าจ้ะ
ให้โทรหาแม่เนาะเบอร์โทรหยังคะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สองสาม
สองสาม
หกสาม
หกสาม
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้ามันสิบตัวบ่เนี่ย <laughs> ถือกยื่นบ่
เอาล่ะพี่เอาขวาให้ล่ะแกะกินเบิ่งโลดว่ามันแซ่บบ่
เดี๋ยวจะให้ใครสนใจเนาะ
ขวงอกงอกอยู่หั่นจ้ะ
ติดต่อมาน่าจะมีประมาณสักสี่สิบกว่าโลสี่สิบห้าสิบโลอืม
จ้าซ้ำนี่แหละบ่แพงบ่บ่หลายดอก
เดี๋ยวสิให้ ราคาเท่าไหร่ก็คุยกับแม่เอาเด้อแม่กาญจนาเดี๋ยวให้เรา
แต่ว่ามื้อผู้มื้อที่เพิ่นนั่นหัวหน้าอันอิหยังกรมอันนั้นเพิ่นมานั่นแม่ขายเพิ่นโลละร้อย
เออโลละร้อยอืม
เพิ่นว่าเพิ่นเดี๋ยวไปให้แม่เพิ่นปลูก
อ๋อเอาไปปลูก แม่คัดให้อย่างดีเห็นบ่
จ้ะ จ้ะ
โลละร้อยแต่ว่าอันนี้ก็ก็น่าจะถ้ายกเหมาก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เหมาก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งอยู่แล้ว
เดี๋ยว
โอเคโทรมาติดต่อได้นะคะ
สิเอารถไปโอนเนี่ยอันอันออกบ้าน